วิธีเปลี่ยนภาพหน้าปกบน Facebook ให้สวยงามแบบง่ายๆสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่ Facebook เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปกดไปที่ชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ ให้กดไปที่ไอคอน รูปกล้องที่อยู่บนภาพหน้าปกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราสามารถเลือกได้ 2 แบบ ถ้าอยากจะนำภาพที่เราเคยโพสต์บน Facebook มาตั้งเป็นภาพหน้าปก ก็สามารถกดเลือกรูปภาพหน้าปกตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเรานะครับจะนำภาพที่เราเก็บไว้ในมือถือ มาตั้งเป็นภาพหน้าปก ก็สามารถกดอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมกดอัปโหลดรูปภาพแล้วกันนะครับ จากนั้นมันจะแสดงเป็นภาพที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะนำภาพไหนมาตั้งเป็นภาพหน้าปก ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับขยับตำแหน่งให้ภาพนะครับ มันดูสวยงามตามแบบที่เราชอบได้นะครับ เมื่อพอใจกับภาพแล้วนะครับ ให้มาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าตรงนี้นะครับมันเป็นติ๊กถูกอยู่ ภาพหน้าปกที่เราจะตั้งนี้ มันจะขึ้นไปแสดงผลในฟีดข่าว เวลาที่เพื่อนของเราเล่น Facebook อยู่เนาะเขาก็อาจจะเห็นนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนภาพหน้าปก ถ้าเพื่อนเห็นนะครับเขาอาจจะกดไลค์กดแสดงความคิดเห็นได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนภาพหน้าปกเป็นส่วนตัวนิดนึง ไม่ต้องการให้ไปแสดงบนฟีดข่าว ให้เพื่อนได้เห็นนะครับก็มาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ และถ้าเราโอเคในหน้านี้แล้ว ก็สามารถกดบันทึกตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะจนกว่าภาพหน้าปกมันจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ถ้าภาพหน้าปกเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เรานะครับได้เปลี่ยนภาพหน้าปกบน Facebook ของเราเป็นภาพใหม่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนภาพหน้าปกบน Facebook ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามแบบง่ายๆได้เลยนะครับโอเคครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ